อย่างไอตัว W1 ตัวเนี้ยคือมันสามารถยกขาออกได้เลย
อ่า
จะเปลี่ยนเท้าตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแฟชั่นแม่งกำลังมาเลย
ขาเราอิสระกระดุกกระดิกได้แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ อื ม
แต่ก็จะไวต่อความรู้สึกในการที่จะเลี้ยวหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ยืนอยู่เฉยๆก็เนี่ยก็สามารถเลี้ยว ยืนตรงๆยืนตรงๆไว้ พยายามปรับขาให้ได้อาการของมันคือการโน้มตัวด้านหน้า
ฮะ
โน้มตัวนิดนึงครับเครื่องมันก็จะไปแล้ว
อ่าฮะ
เวลาจะเลี้ยวใช้ก้านโยกอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเค
อืม
ลองดูครับลองโน้มตัวไปด้านหน้าดู โน้มได้เลยครับโน้มได้เลย
Gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
ขาซ้ายเบรก
แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง
การถอยหลังจะเป็นการปั๊มเบรกสองครั้งลองปั๊มดูครับ
อ๋อ
เสียงตี๊ดๆอย่างเงี้ยคือการถอยหลัง
อ๋อนี่ถอยหลังแล้ว
ลองเหยียบคันเร่งดู ปั๊มกลับมา
อ๋อ ปั๊มกลับมาอ๋อ
สองครั้งครับ
สองครั้งติด
อันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าลองดูครับ
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact. I remember you just freaked out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you.
กระสุนเจลเป็นลูกกระสุนเจลกัน
อ๋อแล้วก็ยิง
ใช่ครับใส่ไปเปิดเครื่องปุ๊บมันสามารถกดยิงได้เลยแล้วก็จะมีกระสุนออกมาด้านข้างสองฝั่ง
อืม
ฝากติดตามช่อง YouTube Navigaton Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ
นี่เป็นบูธ ninebot by Segway นะครับ โอ้โห สีขาว ใครสนใจโกคาร์ทระดับ high-end นะครับ นี่อีกสีหนึ่ง ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เท่ เหมือนรถในสนามโกคาร์ทเลยหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
คือโกคาร์ทไฟฟ้าเนี่ยข้อได้เปรียบคือ1ออกตัวไวกว่า
ฮะ ครับ
โกคาร์ทน้ำมันออกตัวช้ากว่ามันต้องรอรอบเครื่องอะไรประมาณนี้แต่ส่วนของ
อือฮึ อ๋อฮะฮะ
GokartPro ตัวเนี้ยอัตราการเร่ง0จนถึง37เนี่ยมอเตอร์มันพุ่งค่อนข้างสูงไวมาก
อือฮึ
มอเตอร์ขนาด900วัตต์
ครับผม
ถ้าเร่งจาก0จนถึง37มอเตอร์จะพุ่งไปถึง 4,800 วัตต์ทันที
อืม
อัตรากำลังของมอเตอร์มันค่อนข้างจะสูงมากครับ
จะเร็วกว่าเครื่องยนต์
ใช่แบตมันอยู่ที่ตัวขับเคลื่อนล้อหลังครับผม
อืม อืม ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้
20 ถึง 25 กิโล ขึ้นอยู่กับการปรับ
20-25 กิโล
speed ความเร็วของเรา
อืม
ยิ่งปรับมากความเร็วระยะทางยิ่งสั้นลงเพราะว่าการที่เราใช้ความเร็วสูงเนี่ย
อืม ครับผม
มันทำให้การทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะ
อื
มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เครื่องก็จะมีความร้อนไวอะไรประมาณ
อืม พี่ลอง test หน่อยได้ไหมฮะ
เชิญครับ คันเร่งขวาซ้ายเบรก
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ใช่ไหม
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ ขอโทษนะครับ
อืม
ตีวงไหน
คันเร่งขวา
คันเร่งขวาซ้ายเบรก
แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลัง การถอยหลังจะเป็นการปั๊มเบรกสองครั้งลองปั๊มดูครับ
อ๋อ
เสียงตี๊ดๆอย่างเงี้ยคือการถอยหลัง
อ๋อนี่ถอยหลังละ
ลองเหยียบคันเร่งดู ปั๊มกลับมา
อ๋อ ปั๊มกลับมาอ๋อ
สองครั้งนะครับ
สองครั้งติด
อันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าลองดูคืรับ
อ ม
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.
โหแรงดีอ่ะ
อันนี้คือเกียร์2เองนะครับ
นี่เกียร์สองมีกี่เกียร์ฮะ
4ครับ
ดิสโอ้โห
4นี่คือออกตัวพุ่งกว่านี้อีก
นี่ผมยังนึกว่าแรง เลยเนี่ย
To me and you. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're just creeped out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out.
โอ้
Listen on repeat now and weed out all the weak now.
เบรก เบรกไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
Get up and
อ๋อเพราะผมเคยใช้ตัวในบอททูเบรกเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันจะหน่วงๆแบบเนี้ยเนี่ยจะหน่วงๆแบบนี้อ๋อ อืม แล้วตัวนี้ถอดเป็นไอถอดไปเป็นในนี้ได้ด้วยใช่ไหมอืม
เล่นเป็น Segway แบบนี้ได้เหมือนกัน ใช่ครับ
เขาบอกว่าคือตัวเดียวกันป่ะ
มันคือ ตัวมันคือตัวเดียวกันไหมต้องตอบว่ามันคือลักษณะการใช้งานเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าคนละรุ่นกัน
คนละรุ่น
สเปคของโกคาร์
ตัวนี้น่าจะแรงกว่า
สเปคของ GokartPro เนี่ยถ้าถอดเป็น Segway เนี่ยความเร็วจะสูงกว่าตัว Mini Pro ที่ต่อกับ Gokart Kit เพราะว่าตัว
อืม
ขับเคลื่อนล้อหลังของ GokartPro เนี่ยจะไม่มีขายแยกครับมันจะมาเป็นเซตเลย
ยางนี้เป็นยางตันใช่ไหมฮะ
ยาง slick ครับผมเป็นยาง slick ซึ่งเป็นก็คือยางตันนั่นเองครับแต่เพียงแต่ว่ายาง
อืม
slick ก็คือมันจะไม่มีดอกยาง
อ่าฮะ
มันเหมาะกับการ drift เท่านั้น
อืม
ใช่ฮะการ drift นี่ก็คือ ตัวนี้มีโหมด Dynamic Turning สามารถปรับการ drift ได้เราไม่ว่าเราจะ
อืม
drift มาก drift น้อยเราตั้งได้หมดเลย
ฮะ อืม
นะครับแล้วก็ผ่านเสียงลำโพงบลูทูธก็มีเสียงเครื่องเพื่อเร้าใจมากขึ้น
ครับผม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะฮะ
69,900 ครับเฉพาะตัวรถอย่างเดียว
69,900แล้วถ้าผมจะเปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
ใช้แบบตัวนี้ต้องซื้ออะไรเพิ่มป่ะฮะ
เปลี่ยนเป็นตัวไหนฮะ
เปลี่ยนเป็นสองล้อแบบตัวนี้ต้องซื้ออะไรเพิ่ม
มันมาครบชุดอยู่แล้ว
อ๋อมันมาครบชุดอยู่แล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม
ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ในอุปกรณ์ในกล่องมันมีก้านเกินมาให้ครบชุดอยู่แล้วลูกค้า
ครบชุดเลย
สามารถก็ถึงบอกว่าการซื้อโกคาร์ทเนี่ยลูกค้าเล่นได้2อย่าง1เล่นเป็น Segway 2เล่นเป็นโกคาร์ท
อืม แยกออกยากไหม
แยกออกไม่ยากครับผม ในการก็คือถอดตัว
อืม
ล้อหลังออกเอาก้านตัวนู้นมาใส่แค่นั้นเองครับผม
อืมฮึ อันนี้เหมื
แล้วก็เปลี่ยนโหมดแอปพลิเคชัน
อนปรับระยะได้ด้วย
ใช่ครับปรับระยะได้ก็คือจะมีระยะ
อันนี้สุดหรือยังฮะ
1 2 3อันนี้คือระยะขาผู้ใหญ่สูงสุดแล้ว
สูงสุดแล้ว
จริงๆส่วนสูงได้มากสุดก็คือประมาณ190 195ก็เยอะค่อนข้างจะเอา
อืม อืม
work อันนี้คือตันสุดแล้วถ้า
อืม
เกิน195ขึ้นไปเนี่ยก็ค่อยจะ work แหละสำหรับผู้เล่นเพราะว่ามันจะยาวไปเพราะโกคาร์ทมันจะต้องนั่งงอๆนิดนึง
อืม ครับผม
ครับผม
อืมสวยมากตัวนี้
<laughs>
แต่ว่าน้ำหนัก ก็เยอะนะถ้าจะยกขึ้นรถ
ใช่ น้ำหนัก 51.2 กิโลครับ
โอ้โห ถ้าจะยกขึ้นรถก็เอาเรื่องนะ
ใช่ใช่ต้องยกสองคนครับ
เพราะว่าจะไปไหนมันต้องเอาใส่รถไปอ่ะ
คือการที่ Gokart Pro น้ำหนักประมาณเนี้ยหนึ่งคือข้อดีคืออย่างน้อย ศูนย์โน้มถ่วงของมันนะครับมันต่ำ
ใช่ใช่เกาะ
มันเกาะถนน
มันจะเกาะ
มันจะไม่มีสิทธิ์ที่จะพลิกคว่ำ
ถ้าเบาแล้วเร็วแล้วมันปลิวเอาไม่อยู่
ถูกต้องครับผมใช่ครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันมี
ใช่
bucket seat อกด้านข้างเราเพื่อกัน
ฮะ อืม
แรงเหวี่ยงเวลาที่เราเข้าโค้งหรือ
อืม
drift อะไรประมาณนี้ครับ
โหสมราคามันนะ เสียงมันโคตรเร้าใจอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เสียงมันโคตรเร้าใจแล้วอีกตัวหนึ่งน้องช่วยแนะนำตัวนี้หน่อยได้ไหมด้านหน้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับด้านหน้า
อ่า อันนี้
คือหลักการใช้งานของมันคือขึ้นยืนด้านหลังก็คือลองจับมือผมก่อน
ฮะ
จะขึ้นยืนตรงๆครับพี่ขึ้นแล้วยืนตรงๆ
เดี๋ยว เอาสายรองเท้าพี่ไปแล้ว
ขึ้นยืนตรงๆครับปึ้งยืนตรงๆยืนตรงๆไว้ พยายามปรับขาให้ได้ คือตัวเนี้ยในการใช้งานหลักการของมันคือการโน้มตัวด้านหน้า
ฮะ
โน้มตัวนิดนึงครับเครื่องมันก็จะไปแล้ว
อ่าฮะ
เวลาจะเลี้ยวใช้ก้านโยกอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเค เวลาจะตกใจแค่นี้หรือเบรกเนี่ยให้ยืนตรงไว้รถมันจะอยู่นิ่ง
ยืนตรงไว้ ยืนตรงก็คือเหมือนเบรก
ๆเหมือนเบรกนั่นเองครับผม ลองดูครับลองโน้มตัวไปด้านหน้าดู โน้มได้เลยครับโน้มได้เลย
Gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ครับผมประมาณนี้มันตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ฝึกได้ค่อนข้างจะไวกว่าตัว balance รุ่นอื่นๆหนึ่งคือยืนง่ายมีระบบ
อ่า
balance สองคือล้อใหญ่นิ่มเหมาะกับพื้นผิว
อืม
ทุกสภาพผิวถนนเลย
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ชาร์จครั้งหนึ่งเล่นได้นานไหมครับ
วิ่งได้30กิโลต่อการชาร์จ ลงด้านหลังนะครับ
อ๋อ
โอเค
อ๋อ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้30 กิโล
ใช่ครับความเร็วก็คืออยู่ที่19กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ใช้เวลาชาร์จนานไหมฮะ
4ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมง
ใช่ครับ
อืม ราคาตัวนี้
31,500
31,500
สำหรับ Segway Mini Pro นะครับ
อ๋อเขาเรียก Segway Mini Pro แสดงว่าไอ้มีรุ่นใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้จะเป็นของ GokartPro
รุ่นใหญ่ก็คือนู่น อ๋อฮะฮะอ๋อ
ใช่ครับ แต่ของ GokartPro อ่ะมันจะไม่มีขายแยกมันจะมาให้กับ
อืม
GokartPro เลยโดยเฉพาะ
ฮะ
ครับ
นี่ผมเคยใช้นี่ ninebot <laughs> เคยใช้ดีมาก
ใช่ครับ
ของทำมาดีมาก แต่ตัวนี้มันได้เท่นะ
ใช่ใช่
ชื่ออะไรนะครับตัวนี้
Segway W1 ครับ
อืม นี่
หลักการของมันคือ ขึ้นไปยืน
ฮะ
แบบนี้
โอ้โห
เวลาจะไปข้างหน้าก็ใช้การโน้มตัวเหมือนกัน
โอ้โห โคตรเท่ คล้ายๆสเก็ตอะ
ใช่คล้ายๆสเก็ตครับผม
คล้ายๆสเก็ตแต่ผมว่าการ control มันจะช่วยหน่อยป่ะฮะ
มันจะอิสระกว่าคืออย่างพวกรองเท้าสเก็ตอะครับมันจะมีสายล็อกเท้าเรา
ฮะ
อย่างไอตัว W1 ตัวเนี้ยคือมันสามารถยกขาออกได้เลย
อ่า
จะเปลี่ยนเท้าตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแฟชั่นแม่งกำลังมาเลยแฟชั่นกำลังมาเลย
ใช่ใช่แล้วก็ขาเราอิสระกระดุกกระดิกได้แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ อืม
แต่ก็จะไวต่อความรู้สึกในการที่จะเลี้ยวหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ยืนอยู่เฉยๆก็เนี่ยก็สามารถเลี้ยว หมุนกับหลัง
คนที่ไม่เป็นเลยต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับถึงจะ
คือจริงๆผมว่าการฝึกตัว balance พวกเนี้ยครับส่วนใหญ่คนที่มาเล่นแบบไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาฝึกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง
ฮะ
คือหนึ่งคือฝึกทักษะในการขึ้นยืน
อืม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับผมแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เคยมีทักษะการเล่นพวก
ก็ไม่นานเท่าไหร่
balance อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
เต็มที่ก็ประมาณ15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงมากสุด
อืม ฮะฮะ
ครับพอเขาฝึกหลักการในการขึ้นยืนแล้วเนี่ยมันจะมีความเข้าใจมากขึ้นในการที่
อืม
control ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเผื่อมีคนสนใจ
7,900 บาทครับผม
อุ้ยไม่แพงนะตัวนี้นะ
ใช่ครับเพราะราคาตอนนี้ลงค่อนข้างเยอะจาก15,900
โอ้โหน่าสนใจฮะตัวนี้
ใช่ครับผม
ถูกเหมือนให้ฟรีจริงๆตัวนี้จริงๆจริงๆถูกมาก
คือตัวนี้เป็นตัวที่ตอนนี้
ผมไม่คิดว่าจะมีตัวไหนต่ำกว่าหมื่นอะ Segway อะ
<laughs>
นะ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นครับสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครับผม
อ๋อโหใครสนใจรีบรีบมาจัดเลยนะฮะตัวนี้
ครับผม
โอ้โหแต่ผมไม่กล้าลองหัวทิ่มแน่
<laughs>
<laughs> และตัวนั้นนะฮะตัวนั้นคือ
อันนั้นจะเป็นตัว มัทฉะคิด M1 ครับผมมัน
ไม่ค่อยเจอตามโซเชียลนะครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวใหม่
พวกนั้นยังเจอบ้าง
อันนี้จะเป็นตัวใหม่ครับซึ่งไอตัวเนี้ยมัน ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการเปิดตัวนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องเล่นที่เอามาเล่นกับตัวพวก
อ๋อใหม่ล่าสุดจริง
Segway Mini Pro ที่ผมเล่นไปในตอนแรกก็คือสีขาวเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
สามารถก็คือเอาตัว Segway Mini Pro
มาต่อกัน
มาต่อกัน คือหลักการของการทำงานคือหนึ่งไอตัวนี้คือมันคือเครื่องเล่นดีๆนั่นเองใส่กระสุนเจลเป็นลูกกระสุนเจลกัน
อ๋อแล้วก็ยิง
ใช่ครับใส่ไปเปิดเครื่องปุ๊บมันสามารถกดยิงได้เลยแล้วก็จะมีกระสุนออกมาด้านข้างสองฝั่ง
อืม อืม
อารมณ์ก็ ค่อนข้างจะเน้นสนุก
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมน่ะ
ใช่ก็คือหนึ่งคือต่อ
อ๋อ
VR ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เล่นบางคนเล่นเอาไปเล่นเป็น VR ก็เล่นกับแว่น VR ก็มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น
ฮะอ๋อ
คือผมจะบอกว่า คือมันเป็นสกูตเตอร์ที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
หนึ่งคือ
แปลก
วัสดุเนี่ยต่างจากถ้าเป็นของ Segway เนี่ยหลายหลายคนจะเห็นว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอย
ฮะ
แต่ไอตัวนี้มันเป็นแมกนีเซียมอลลอยครับตัวใหม่
ก็คือข้อดีของมันคือ
ข้อดีของมันคือเบา
เบาแข็งแรง
แข็งแรง
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็คือดีไซน์ล้ำหนึ่ง
โอ้โหล้ำ
ล้ำก็คือตรงที่ว่าวัสดุเป็นแมกนีเซียมอลลอยแล้วคือถ้าใครได้เรียนตารางธาตุเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะ
ล้ำจริง คือมือสัมผัสนี่แบบรู้เลยอ่ะ
ครับผม จะต่างจากตัว
ผิวสัมผัสแม่งโคตรดีอ่ะ
แบบตัวรุ่นอื่นๆตรงที่ว่าถ้าเป็นพวกแฮนด์เฮิร์นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปลอกยางซิลิโคนแต่อันนี้คือมันไม่ใช่ฮะมันเป็นวัสดุรูปแบบใหม่
อืม อืม
เทคนิคในการพับก็มี แบบนี้
โอ้โหกดทีเดียว
มือบีบปุ๊บแฮนด์พับได้เลย
กดทีเดียวพับเลย
กดทีเดียวพับเลยครับผมสองคือกางแฮนด์ออกมาแล้วเวลาที่เปิดเครื่องตัวนั้นล้ำกว่าปกติตัวอื่นเนี่ยจะมีหน้าจอ
อ่าฮะฮะ
เปิดเครื่องกดเปิดเครื่องแต่ตัวนี้เปิดเครื่องโดยการเหยียบบังโคลนปึ้ง
โอ้โห นั่น
อันนี้คือดีไซน์ใหม่
โอ้โหนี่จอนี่หว่า
ใช่เป็นจอ LCD บอก
อ่าครับ
การ ขับขี่ความเร็ว step ฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยฟังก์ชันก็คือ
ครับ
มีการเปลี่ยน speed ความเร็วไอตัวอื่นจะเปลี่ยน speed โดยใช้หน้าจอไอตัวนี้โดยการเหยียบบังโคลนตึกๆเปลี่ยนเป็น
อ๋อมาอยู่ที่เท้าหมด
eco แล้วเห็นไหมฮะ อยู่ที่เท้าหมดเลยเปิดไฟหน้าปึ้ง
อยู่ที่เท้าหมด
ก็คือเปิดไฟหน้าใช้เท้าเหยียบ
แล้วยังเป็นเบรกด้วยไหมฮะ
ยังเป็นเบรกด้วยครับผม
ยังเป็นเบรกด้วย
ใช่ครับแต่จังหวะเบรกเนี่ยมันจะมีเทคนิคของมันนิดนึง
อืม
เพราะว่าถ้าเราเหยียบเบรกค้างยาวเนี่ยมันจะเป็นการปิดเครื่อง
อ๋อ
ใช่ครับผมเนี่ยฮะเครื่องดับและ
อ่าเครื่องดับละอืมโหตัวนี้ใส่เข้าไป
อะไรประมาณนี้ ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้มันของ Segway มันได้รับรางวัล Design Award
ครับผม
2010 2019
ครับ
ตั้งแต่เปิดตัวมาแล้วครับผม
อืม ราคาเท่าไหร่ฮะตัวนี้
32,900 บาท
แน่นอนผมว่าต้องแพงแน่นอน
เป็นตัวที่แพงที่สุดในบรรดาสกูตเตอร์ของ
อืมอื
Segway แล้วครับผม
มล้ำจริงๆล้ำจริงๆ
ใช่ครับ
ความเร็วอะไรก็เหมือนไหมฮะเหมือนเหมือนตัวอื่นไหม
ความเร็วเนี่ยตัวนี้มันเหมาะกับ คนที่เน้นใช้งานระยะสั้นหนึ่งเลยคือขี่ในระยะไม่เกิน15กิโล
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ความเร็วที่ไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
น้ำหนัก 10.5 กิโลเนี่ยเหมาะกับการพกพามากๆเลยเช่น BTS
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าบางคนเวลาที่
อืมอืม เพราะว่าพับแล้วมันเล็กกว่าไอ้ตัว พวกนั้นมากตัวพวกตัวเดิม
ใช่ใช่ครับอย่างบางคนไป BTS เนี่ยคือมาถึงสมมติจอดปุ๊บพับขึ้นได้เลย
ๆนั่นน่ะสะดวกเร็ว
เครื่องมันปิดเลยแล้วเวลาที่เราขึ้นอยู่ในBTS
แล้วมีที่ห้องที่หิ้ว
หรือ MRT เนี่ยมันประหยัดพื้นที่ หนึ่งคือเล็กอยู่ในลักษณะแค่นี้เอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รบกวนคนรอบข้างด้วย
อืมไอตัวในบอร์ดทูผมพับแล้ววางตรง
อันนี้คือหนึ่งแหละ
ข้างล่างวางเท้าก็ยังใหญ่อยู่นะตัวนั้นก็ยังใหญ่
ครับผมแล้วก็อันเนี้ยมันแทบแบบสามารถยกมือเดียวได้เลยอ่ะ
อืม
มือเดียวก็ได้เพราะน้ำหนักเพียงแค่10กิโลเอง
อืม ฮะ ครับอืม
ครับผม
โอเคเยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลย
<laughs> มาพร้อมกับแท่นวางเท่ๆด้วยครับผม
อ๋อไม่ให้แท่นด้วยอืม
ใช่ครับนี้มีแท่นวางด้วย
ตอนแรกนึกว่าเครื่องดูดฝุ่น
ไม่ใช่
<laughs> ตอนแรกนึกว่าขายเครื่องดูดฝุ่นด้วย อืม พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมั้งฮะ รถ
จะเป็นมอไซค์ของยาเดียครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดตัวนะครับผม
อ๋อเป็นไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
เป็นไฟฟ้าครับแล้วก็อันนี้เป็นมอไซค์
อืม
Segway จะไม่เปิดตัวเหมือนกันนะครับสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ
อ๋อ
ninebot by Segway ยังไม่เปิดเลยครับตอนนี้
เปิดราคายังฮะตัวนี้ราคายังไม่เปิดเลยเอามาโชว์เฉย
ต้องรอ เปิดตัวพร้อมทางจีนอย่างเดียวครับผม
อ๋อเอามาโชว์เฉยอืมโอเคขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ